สวัสดีครับพี่น้องครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะให้อาหารปลาดุกนะครับ และอาหารปลาอื่นๆนะครับ ในคลองเราของเรานะครับ เล็กๆนี่ฮะ ทำไมต้องเอาโยนใบตองกล้วยไปให้ในคลองนะครับ เห็นไหมครับ ท่านจะเห็นสังเกตไหมฮะลูกหอยจุ๊บหอยจุ๊บของเรานะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นปลาแรดเราไหมครับพี่น้องเห็นไหมเห็นแรดเราไหม อ้าวไปไหนละอ่าหลบเข้าไปเป็นใบตองแล้วพี่น้องเห็นไหมฮะ เมื่อกี้เห็นปลาแรดไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม ชัดๆเลยไหมเห็นไหมฮะตัวใหญ่แล้วครับพี่น้องเห็นไหมตัวใหญ่แล้วครับ แรดของเราน้องแรดของเรานะครับเอาหวานให้อาหารเท่านี้ปึ๊บ อ่ามันกินไหมมันจะมาขึ้นมากินอ่าเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับพี่น้องแรด แรดนะครับพี่น้อง เห็นไหมฮะ เห็นกันจ่าๆเลยครับตัวแรดนี่ ปลาแรดปลาแรดผู้ผู้ผิดแปลปลาแรดครับกินสบายใจครับสองตัวสามตัวครับ ของเล็กเองนะครับพี่น้องเนี่ยของไม่ใหญ่ไม่โตนะครับพี่น้อง นั่นน่ะปลาดุก ปลาดุกยักษ์ปลาดุกบิ๊กอุย เนี่ยน้องปลาแรดนะครับน้องแรดของเรานะครับ นี่ กำลังน่ารักน่ารักครับ ให้เขาเพาะพันธุ์แม่พันธุ์นะเนี่ยสามสี่ตัวแล้วพี่น้องปลาแรดเรา ตัวใหญ่น่าดูเนาะ เลี้ยงให้มันเพาะพันธุ์ครับ ท่านสามารถเลี้ยงได้นะครับคลองเล็กๆเนี่ยฮะเห็นไหม นี่ นี่คือเราไก่นะฮะนี่ แต่ก่อนเราเลี้ยงไก่ที่นี่มันว่าอากาศมันร้อน เอาผ้ายางไปคลุมมันมันตายครับเลยต้องเอาออก ไอ้ส่วนไอ้นี่ก็ผักตบชวานะฮะผักตบชวา ผักตบชวานี่เป็นเป็นผักที่ บำบัดน้ำเสียนะครับถ้าตรงไหนไม่สกปรกไม่ขึ้นนะครับ ในหน่วยนี่ทิ้งหรือเอามาขนมาจากที่อื่นไปทิ้งเป็นสิบล้อสิบล้อไม่ขึ้นสักที่นะครับโดยเฉพาะสระใหญ่ ไม่รู้มันเป็นอะไรยังไงกันฮะไม่ขึ้นแต่ถ้ามีตรงไหนที่สกปรกเอาขี้เป็ดขี้ไก่มาลงไว้นะครับมันก็จะขึ้นนะฮะ มาดูปลาแรดเราต่อนะครับพี่น้องโอ้โหน่ารักมากเลยครับพี่น้องนี่ ฮะเบลอเบล่าเลยนะครับพี่น้อง ให้สักหน่อยครับ นี่มากินลูกมากิน เห็นไหม ส่วนใบตองนะครับท่านจะเห็นว่ามันจะดำๆเลยไอ้ตัวดำๆใช่ไหมครับจะซูมไม่เห็นเลยครับ คือหอยจุ๊บนะเห็นไหมฮะ หอยจุ๊บนะครับพี่น้องเห็นไหมฮะ มันก็จะมาจับตามนี้แหละครับ อืม นะฮะหอยจุ๊บหลอกของเรานะครับ นี่ก็ปลาแรดของเรานะครับ โอ้โหตกใจวิ่งหนีหมดแล้ว ไปฮะ มะพร้าวก็โยนทิ้งไปครับนี่ กินหมดนะครับหอยเชอมุงเชอรี่ นี่จะเป็นปลาดุก นะฮะ ตรงนี้จะเป็นบ่อปลาดุกนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ ตัวเบลอเบล่าเลยครับตัวใหญ่ สามารถเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาผสมพันธุ์กันได้นะครับเนี่ย ตัวผู้ตัวเมีย แล้วมาผสมพันธุ์ขยายพันธุ์ได้ครับ วิธีผสมพันธุ์ก็ต้อง น้องเราครับจ่าชาย ผู้เชี่ยวชาญด้านปลา ตัวเบลอนะฮะ นะครับ กำสองกำมือพอครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ปลานิล เพิ่ง เอามาจากบ่อเพาะพันธุ์ปลาของหน่วยเรานะครับที่แจกให้ชาวบ้านวันนั้นก็ขอมาเลี้ยงต่อขยายพันธุ์ นะฮะ นะ นะฮะ ใช้เวลาปลานิลพวกนี้ครับมันไม่ใช่ปลามินหมันนะมันจะโตช้าครับช้า ธรรมชาติถ้าเป็นปลานิลหมันก็เลี้ยงแค่แปดเดือนเพื่อทำการค้าขายครับอย่างปลานิลซีพีนะครับแม่ตัวใหญ่ๆใช้แล้ว เวลาการการเลี้ยงไม่เกินแปดแปดเดือนนะครับหลังจากเป็นเดือนแล้วมันจะไม่เป็นหมัน มันก็จะสามารถแพร่พันธุ์ได้ แต่ของเราคือปลาธรรมชาติพูดง่ายๆครับการปลาเพื่อ แพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ใช้เวลาการเลี้ยงก็ประมาณจะปีกับสองปีกว่าจะโตเป็นตัวนะครับ ตัวเป็นโลเป็นโลนะฮะ ปลานิล
โอ้ยข้างในหมดอีกแล้วเอาออกข้างในหมดแล้วเอานี่อ่ะ
นี่นักวิ่งนักวิ่งของเราครับพี่น้องครับนี่ครับแน่สู้ๆครับแข็งแรงครับเชิญมาวิ่งได้นะครับในหน่วยนพคหนึ่งสี่ของเราครับนักวิ่งของเรามีทุกเย็นนะครับ สักพักก็จะวิ่งข้างน้องๆข้างนอกครับมาวิ่งกัน ครับ ครับสวัสดีครับ